ตอนนี้ต้องบอกว่าหลายภาคส่วนนะครับ เข้าไปช่วยเหลือค้นหา ยี่สิบสาม กำลังพล เรือหลวงสุโขทัย เรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส มาเล่าให้ฟังนะ ที่ว่ามันนี้คือว่าก็มีภาคเอกชนนะเขายื่นมือใช้เครื่องมือทันสมัยครับ ร่วมค้นหากำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่ ยังสูญหาย ยี่สิบสาม นาย ด้านกองทัพเรือนะครับ แล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจน้ำระดมทั้งเรืออากาศยานออกค้นหาในท้องทะเลนะครับ ยังมีกองทัพอากาศด้วยนะ นี้ความคืบหน้าเนี่ยในการค้นหากำลังพลบนเรือหลวงสุโขทัยที่อับปาง ก็มีนาย ฐานเรือนะครับ รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยห้านายที่พบแล้วแปดสิบสองนาย แยกเป็นรักษาตัวที่โรงพยาบาลบางสะพานนะครับหนึ่งนาย ส่งกลับรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สิบหกนาย ที่ปลอดภัยดี